คือผมเคยมีความคิดที่อยากจะสร้างสวนสนุกเป็นของตัวเองแต่สุดท้ายความคิดนั้นก็ต้องล้มเหลวก็เพราะว่า ไม่มีตังค์อยากจะมีตังค์ซื้อเหลือเกินมาเริ่มกันที่สวนสนุกของเราเปิดมาก็โล่งเหลือเกิน เปิดมาก็โล่งเหลือเกิน แล้วเริ่มจากการโละก่อนเลยคุณผู้ชมรู้ไหมอะไรสำคัญที่สุดอะไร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  อะไร เงินครับ โหนั่งคิดมุกนี้โคตรนานโอเคผมจะทำการทำฟาร์มเงินผมจะทำการสร้างฟาร์มเงินจากรถไฟ โอเคหนึ่งสอง สามแล้วก็ เวียนขึ้น หนึ่ง ไม่ได้แล้วก็อย่างเงี้ยเอา เนี่ย นี่เราก็จะได้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารถไฟ เป็นไงล่ะ โอ้สวย ตรงจังหวะนี้ เราก็อยู่ในฟาร์ม ฟาร์มมนุษย์ดีๆเอง โอ้ย อ่ะเต็มแล้ว จะจะ <gasps> เยอะไป พอ เอาไฟ แค่สองก็มา สงสัยว่า อี พี นี้ต้องแบบ ฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะ อืม แต่ได้แค่นี้เลยนะ เออเราได้ด้วย เทคนิคการฟาร์มและให้รวย การไม่หยุดฟาร์ม คิดแล้วออกแต่แล้วสร้างเก้าอี้สร้างเก้าอี้สองตัว แล้วก็ปลูกต้นไม้ เป็นสวนสนุกที่โคตรดีณตอนนี้มีคนอยู่ที่ประมาณหกร้อยยี่สิบสองคน จากศูนย์ การทำฟาร์มได้ไม่เร็ว สนุก อี พี นี้ก็ต้องได้ที่นี่แหละ เพราะว่าผมก็ต้อง เก็บเงินทำฟาร์มก่อน ไม่งั้นแต่เงียบระยะประมาณนึงก็กลับมาแล้วกัน สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับ ภาพสวยๆแบบนี้กัน เจอกันครับผมเจอกัน